เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปยืมเงินกับเจ้าแม่กวนอิมกันค่ะที่วัดกวนอิมฮ่องฮำกันนะคะ
เขาจะใช้คำว่าขอยืมเงินแบบนี้
ใช่จะได้แบบพวกของเงินก้อนอะอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดว่าสำเร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาทำพิธีแบบ
คืนตังค์ใช่
คืนเงิน คืนเงินชุดไหว้มันก็จะมีหลาย ระดับหลายเลเวลเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะซื้อแค่ชุดเริ่มต้นก่อนเพราะว่าเรามาครั้งแรกนี่เขามีโพยบอกให้อยู่นะครับก็
ใช่
ถ้าใครไม่เข้าใจก็อ่านตามนี้ได้เลยมีเรียงอยู่ว่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 ข้อเนี่ยร้านนี้เขาบอกว่าดังเรื่องลูกชิ้นปลาหมึก อร่อยเหนียวนุ่มเด้งมากมาแล้วนะครับทาร์ตไข่ที่ต่อแถวมา3ชาติกว่านะครับ ชอบร้านนี้มากกว่า เมื่อกี้ให้เท่าไหร่ 8.5 อันนี้ 9.0 ตรงนี้ก็เป็น Avenue of Stars อันใหม่นะเมื่อก่อนเนี้ยมันอยู่ที่พื้นนะตอนนี้เขาย้ายมาอยู่ที่ลาวเนี่ย
สวัสดีตอนเช้าค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปยืมเงินกับเจ้าแม่กวนอิมกันค่ะที่วัดกวนอิมฮ่องฮำกันนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปยืมเงินกันก่อนเลยนะครับตั้งแต่เช้าเลยเราออกจากโรงแรมมาเดี๋ยวเราตรงไปยืมเงินเจ้าแม่กวนอิมกันก่อนเลยยังไม่ได้กินข้าวเช้านะโรงแรมเราไม่มีข้าวเช้านะเดี๋ยวเราไปยืมเงินเจ้าแม่กวนอิมกันก่อนเลยไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมเสียงเป็นแบบนี้เมื่อวานเราไปฮ่องกงดิสนีย์แลนด์กันมาคลิปลงแล้วนะใครยังไม่ดูกดดูที่มุมขวาบนได้เลย นี่คอแตกมากตอนนี้เสียงเป็นเป็ดแล้วจ้าเดี๋ยวเรานั่งรถเมล์ไปจากย่านนอร์ทพอยต์นะครับ สาย106นะครับ ไปลงแถวแถวฮ่องฮัมเลยจะได้ไม่ต้องเดินต่อ ที่ฮ่องกงนะถ้าเกิดว่าที่ไหนอ่ะ นั่งรถเมล์ไปได้อ่ะก็แนะนำให้นั่งรถเมล์ไปนะเพราะมันสะดวกมากแล้วก็ถูกด้วย แล้วก็ไม่ต้องเดินเยอะลงรถก็ถึงเลย
รถเมล์นะคะเราก็สามารถกดจาก Google Map ได้เลยนะคะมันจะสามารถดูได้เลยว่ารถจะมากี่โมงแล้วเราก็จะได้มารอถูกค่ะแล้วก็จะแต่ว่าถ้าราคานะคะเราก็ต้องไปกดที่แอป City Bus หรือว่าเว็บ City Bus นะคะ
ลงรถเมล์มาแล้วนะครับ ลงรถเมล์มา เดินเลี้ยวขวาไปตรงนี้ก็ถึงเลยนี่ เลี้ยวขวาไปก็ถึงวัดเลยใกล้มาก
วัดนี้นะคะเขาจะดังในหมู่คนไทยช่วงนี้มากๆนะคะ
ประมาณ 2-3 ปีมาเนี้ยเมื่อก่อนเนี้ยที่มาฮ่องกงสัก10 ปีที่แล้วอ่ะวัดนี้ยังไม่ดังเลยนะแต่จริงๆวัดอ่ะเขาดังมาตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่าเพิ่งจะมาดังในหมู่คนไทยช่วงหลังๆนี้เอง
ใช่ก็จะเป็นขอพรเรื่องแบบว่า
พวกคนทำธุรกิจอะไรแบบเนี้ยพวกทำธุรกิจหรือว่ามีโปรเจกต์งานอะไรเงี้ยก็จะมาขอเขาจะใช้คำว่าขอยืมเงินแบบนี้
ขอตังค์ใช่ ใช่จะได้แบบพวกของเงินก้อนอะอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดว่าสำเร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาทำพิธีแบบ
คืนตังค์ใช่
คืนเงิน คืนเงินให้เจ้าแม่อะไรแบบนี้
แล้วที่นี่นะปีหนึ่งอ่ะเขาจะมีทำพิธีขอพรแบบว่ายืมตังค์ด้วยนะหนึ่งครั้งอ่ะ
พิธีใหญ่เป็นพิธีใหญ่ ช่วงประมาณหลังตรุษจีนก็คือเนี่ยช่วงที่เรามาเนี้ยอีกแบบเลยไปอีกไม่กี่วันเนี้ยแหละก็จะมีงานใหญ่
ตรุษจีน
แล้วก็แนะนำให้มา ช่วงเช้านะก็คือเพราะว่าช่วงบ่ายอ่ะคนจะเยอะเนี่ยเรามาไม่มีคนเลยตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าไป ขอพรกันครับ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อชุดไหว้ข้างในกันต่อนะคะ
ชุดไหว้มันก็จะมีหลาย ระดับหลายเลเวลเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะซื้อแค่ชุดเริ่มต้นก่อนเพราะว่าเรามาครั้งแรก
ใช่ และตามความเชื่อนะคะเขาบอกว่า เวลาเข้าวัดอ่ะให้ก้าวเท้าซ้ายเข้า นี่นะคะเราก็ได้ชุดไหว้มาแล้วค่ะเป็นชุดเริ่มต้นในราคา38เหรียญค่ะ
เริ่มแรกนะครับเราได้ชุดไหว้มาใช่ไหมเราจะต้องมาเขียนชื่อก่อน มาเขียนชื่อตรงนี้ นี่ชุดไหว้ตรงนี้เราก็มาเขียนชื่อกับจำนวนเงินที่เราจะขอ ถ้าใครทำธุรกิจเนี่ยเรามีโปรเจกต์กี่ล้านก็ว่าไปหรือว่าเป็นแบบออกสินค้าใหม่จะมี ยอดขายอยากได้ยอดขายเท่าไหร่เราก็เขียนไปนะ แต่ว่า ของเราเป็น พนักงานเงินเดือนใช่ไหมเราไม่รู้จะเขียนเท่าไหร่เราก็เขียนเท่านี้6 ล้านบาท
เขียนตรงนี้เลยเหรอ
รู้กันว่ายอดอะไร <laughs> อันนี้เขามีโพยบอกให้อยู่นะครับก็ ถ้าใครไม่เข้าใจก็อ่านตามนี้ได้เลยมีเรียงอยู่ว่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 ข้อเนี่ย ไม่ใช่4มีถึง11เลยว่าให้ทำอะไรบ้างเนี่ยดูตามนี้ได้เลย ออกมาแล้วนะครับเมื่อกี้ทัวร์ลงครับทัวร์ไทยลงประมาณ 3-4 เจ้าเต็มไปหมด
มีแต่คนไทย เป็นประเทศไทยไปแล้วค่ะ
ถ่ายต่อไม่ได้ แล้วควันเต็มไปหมดแสบตามากเดี๋ยวอธิบายขั้นตอนให้ฟังก่อนตอนแรกสุดเนี่ยให้เราจุดเทียนใหญ่ก่อนมันจะมีเทียนอยู่2เล่มให้เราเอาเทียนออกมาเนี่ยจุดเทียนแล้วก็ปักใส่กระถาง2ฝั่งปุ๊บ แล้วเสร็จแล้วให้เอาธูปใหญ่มาจะมีธูปเล็กที่เป็นกำใหญ่ๆกับธูปใหญ่3ดอกให้เอาธูปใหญ่ออกมา3ดอกเอาธูปใหญ่จุดก่อนพอจุดธูปใหญ่เราเสร็จแล้วเนี่ยให้เอาออกมาเดินออกมาข้างนอก มาไหว้ฟ้าดินเสร็จแล้วก็เอาธูปใหญ่กลับไปปักถูกไหม
ใช่
เสร็จแล้วก็ให้เอาธูปเล็กทั้งกำเนี่ยจุด พอจุดเสร็จเนี่ยก็ให้ไหว้ขอพรกับเจ้าแม่กวนอิมแล้วก็ปักกระถางตรงกลางเนี่ยจะมีกระถาง3กระถางให้ปักกระถางละ3ดอกถูกไหม
ใช่
พอเสร็จแล้วเนี่ยธูปที่เหลือเนี่ยก็ให้ไปไล่ไหว้ตั้งแต่ด้านหลังสุดเลยด้านในสุดของศาลเลยของวัดเลย ขวามือก็จะมี3ดอกแล้วก็จะมีข้างล่าง3ดอกแล้วก็ด้านซ้ายมือ3ดอกแล้วก็จะมีข้างล่างอีก3ดอกเสร็จแล้วหันหลังกลับมาตรงใกล้ๆประตูทางออกเนี่ยทางด้านขวานะหันหน้าออกไปทางประตูทางด้านขวาจะมี2กระถาง3ดอกกับ3ดอกเสร็จแล้วเนี่ย ธูปที่เหลือก็ให้เอาไปปักที่กระถางตรงกลางถูกไหม
ใช่
แค่นั้นเลย มากันที่ย่านจิมซาจุยนะครับเราจะมากินข้าวเช้ากันนะครับตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินข้าวเลยนะครับไปไหว้พระกันเสร็จแล้วเรามากันกินกันที่ร้านเลยนะครับ
ร้านนี้เลยค่ะกินเอ้ยคีไคคินเหรอ อ๋อ Kai Kee
Kai Kee Noodles นะครับนี่ร้านนี้เลยเข้าไปกินกันเลยร้านนี้เขาบอกว่าดังเรื่องลูกชิ้นปลาหมึก
เดี๋ยวไปชิมกันค่ะ ร้านนี้นะคะเป็นร้านบะหมี่ที่เขาบอกว่าเป็นลูกชิ้นปลาหมึกในหมู่คนไทยที่เขาแบบรีวิวมาเขาบอกว่าอร่อยแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาลองชิมนะคะว่าจะรสชาติจะเป็นอร่อยแบบเหมือนที่เขาคอมเมนต์กันหรือเปล่า อันนี้นะคะสั่งเป็นบะหมี่แห้ง ซีอิ๊วดำแล้วก็ใส่เป็นลูกชิ้นปลาหมึกทอดค่ะเดี๋ยวจะมาชิมดู ชิมแบบไม่ต้องปรุงอะไรนะ เส้นจะแบบ มีความเหนียวเหนียวอ่ะ เส้นไม่เหมือนกับเส้นบะหมี่เหลืองอ่ะ แบบเด้งๆหนึบๆอ่ะเส้น ลูกชิ้นทอด
ลูกชิ้นนี่อันนี้เขาบอก signature เลยใช่ไหม
ใช่ ร้อน ลูกชิ้นอร่อยดีอ่ะ มันมีความหอมของปลาหมึกอ่ะเด้งๆหนึบๆอร่อยอ่ะ
อันนี้สั่งเป็นบะหมี่ลูกชิ้นปลาหมึกเหมือนกันนะแต่ว่าเป็นแบบน้ำลูกชิ้นคือลูกใหญ่มากเลยนะเนี่ย กลิ่นปลาหมึกชัดมากอ่ะ คือกินแล้วรู้เลยว่ากินคือลูกชิ้นปลาหมึก ปลาหมึก อร่อยเหนียวนุ่มเด้งมากเดี๋ยวลองชิมเส้นนะ แล้วก็ไม่ใช้ตะเกียบเลยนะ ใช้ส้อม กล้ามเนื้ออ่อนแรงและเกียดคีบ เส้นแบบเป็นเส้นเล็กๆ เส้นอร่อยมากอ่ะ เส้นมันแบบเด้งกรึบมากเลย เส้นอร่อยจริง เส้นนี้ให้ number one เลยเส้นเนี้ยอร่อย แต่ถ้าเป็นแบบแห้งเขาจะได้เส้นแบบแบนๆมานะเนี่ยมันจะเป็นเส้นแบนแบบนี้ แต่คนละแบบคนละ texture กันเลย เรามาต่อแถวทำอะไรกันครับตอนนี้
เราจะมาต่อแถวกินทาร์ตไข่ค่ะที่เขาบอกว่าอร่อยมากแล้วก็ดังที่ฮ่องกง
ชื่อร้าน อะไรนะครับ
เบคเฮาส์ค่ะ
ร้านอะไรนะ
เบคเฮาส์
ร้านนี้ทำไมเขาถึงดังนะครับ egg tart มันเป็นยังไงนะครับ
เขาบอกว่าเนื้อแป้งอ่ะมันไม่ใช่แบบเหมือนแป้งทาร์ตทั่วๆไปที่เราเคยกินใช่ไหมมันจะเป็นแป้ง sourdough อ่ะ
หมายถึงร้านนี้เป็น sourdough
ใช่ นั่นแหละ
อ๋อแล้วดูคิวดิ
ใช่
แล้วถ้าไม่อร่อยนะ คนนี้หรือคนนี้โดน
จริง หลายคน confirm
หลายคนเลยเหรอ
ใช่ ซื้อกลับบ้านสักกี่ชิ้นดีวะ
ซื้อกลับบ้านด้วยเหรอ
สักชิ้นสองชิ้น
จำกัดออเดอร์ด้วยนะ
อ๋อ
จำกัดให้คนละ30ชิ้นห้ามเกิน
สาม คนละ30ชิ้นเรามา3คนก็ซื้อได้90ชิ้นนะสิ
ใช่กินให้แบบตัดขาไปเลยจ้ะ
ใครจะซื้อครับเปิดขายครับเปิดขาย
ใช่รับ
เดี๋ยวไม่ใช่ถึงคิวเราแล้วมันหมดนะเนี่ย ยาวมากต้องต่อตามถนนไปกว่าจะได้คิว มาแล้วนะครับทาร์ตไข่ที่ต่อแถวมา3ชาติกว่านะครับเดี๋ยวจะลองชิมว่าอร่อยจริงไหมเอาเลือกไม่ถูกเลยมือสั่นเลยต่อนานเกินนี่ลองดูนี่ เป็นอะไรนะ sourdough
เป็นยังไงแป้ง
แป้งมันเหมือนแป้งครัวซองเลยเป็นแบบ ลุยๆเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นแบบ
ไม่เหมือน
พงๆพับไปพับมา
แป้งแบบ KFC ใช่ไหม
พาย
รสชาติ
อร่อยอ่ะ
อร่อยไหม
อร่อยแต่คิดว่า
ซื้ออีกซื้ออีก
แอบหวานไปหน่อย
เหรอ
กินแค่ครึ่งชิ้นหรือว่าเรากินชานมไข่มุกมาวะเมื่อกี้
เออเราเพิ่งกินชานมมา
อร่อย อร่อย ได้ ให้ 8.5
อันนี้เราสั่งเป็นทาร์ตแต่ว่าเป็นทาร์ตเห็ด40 เหรียญนะคะ40 200 บาท อันนี้จะเป็น ทาร์ตเห็ดชิมดูใหญ่มากประมาณ3 เท่าของทาร์ตปกติ อ้ายเห็ด
มันเห็ดอะไรอ่ะ
ก็อร่อยดี ไม่รู้อ่ะแคมยองเหรอ เห็ดแป้ง ก็น่าจะแป้งเหมือนกับที่เป็นรส original แหละ ก็อร่อยดีเป็นแบบ เขาค่ะ ความไอ้ขนมแบบรสคาวอ่ะ
กดข่าว
อร่อยอร่อยรสคาวแบบ
ไม่ใช่ขนมรสหวานไม่ใช่ขนมหวาน
ขนมรสคาวอ่ะ
อันนี้คิดไปถึงอะไรรู้ปะ
เป็น
ของคาวอ่ะ
คิดไปถึงว่ากลิ่นคาว
อะไรนะขนมที่มีรสคาว
ของคาวอ่ะ เห็ด
เห็ดอะไรอ่ะ
แชมปิญองเหรอ
มีทั้งเห็ดเหมือนเป็นเห็ดหอมเลยเห็ดดำๆอ่ะ
แต่มันไม่มีกลิ่น ก็เลยกินไม่ออก
อืม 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 บอกไม่ถูก เป็น combination ของทาร์ตไข่กับ อารมณ์แบบคาโบนาร่าประมาณนั้นอ่ะ ซอสครีมเห็ดอ่ะประมาณนั้นอ่ะ บอกไม่ถูก แต่ไม่ชอบ
เรามาต่ออีกร้านหนึ่งนะคะ นั่นก็คือร้าน Hashtag B ค่ะเป็น
ร้านนี้เขาดังเรื่องอะไรนะครับ
ทาร์ตไข่เหมือนกัน
ทาร์ตไข่เหมือนกัน
ใช่ แต่ว่าดิเขาบอกว่าแป้งของทาร์ตไข่ที่นี่อ่ะแต่ละร้านจะไม่เหมือนกันของ
แต่ร้านนี้คิวไม่ค่อยยาวเนาะเนี่ย
ใช่ มันชิ้นใหญ่มากเลยอ่ะมันชิ้นละ18เหรียญ
อันเมื่อกี้ร้านเมื่อกี้
เมื่อกี้12.5
โหแต่อันนี้ใหญ่กว่าเยอะมากอ่ะ
ใช่เนี่ย
ไหน
มันชื่อนาโปเลียนทาร์ตนะคะสองอันแล้วเราก็ซื้อ
อะไรนะนโปเลียนทาร์ต
เนี่ยน
โหใหญ่กว่าเมื่อกี้ประมาณ2เท่าได้เลย
ี่ ใช่ สองเท่าแต่แป้งดูเหมือนกรอบๆนะจากแบบสัมผัสข้างนอก
ร้านเมื่อกี้เป็นนิ่มๆ
ใช่
ในชิ้นนี้ใหญ่จริงว่ะ
อืม ร้านนี้แป้งก็เป็นกรอบๆอ่ะ
หันให้ดูไส้หน่อย
อืม
อ๋อ
ก็อร่อยดี texture ก็คนละแบบกันอ่ะแล้วแต่คนชอบด้วยแหละเดี๋ยวเราจะมาชิมตรงที่เป็นไส้มันดู
ใช่ใช่ใช่
อืม ก็ไม่หวานมาก ก็อร่อยดีนะ
ทาร์ตไข่ กินแต่ทาร์ตไข่กินทำไมเนี่ย2ร้านละ
หรือว่าร้านไหนอร่อยกว่ากัน
ชอบร้านนี้มากกว่า
อ้าว
ร้านเมื่อกี้ มันแอบหวานอ่ะร้านนี้อร่อยกว่าชอบกว่า
แล้วแป้งอ่ะ
แป้งกรอบกว่า แล้วแต่คนชอบจริงอันเนี้ย นานาจิตตังเลย แต่ชอบร้านนี้มากกว่าเมื่อกี้ให้เท่าไหร่ 8.5 อันนี้ 9.0 มาเดินเล่นกันที่ริมอ่าววิกตอเรียนะครับกันก่อนกลับนะครับ โหตรงนี้สร้างใหม่สวยงามมาก ไม่ได้มาตั้งนานแล้ว ตรงนี้ทำใหม่หมดเลยอะ บรรยากาศดีมากมา ตอนหน้าหนาวนะไม่เคยมาหน้าหนาวเลย นี่ตรงนี้ก็เป็น Avenue of Stars อันใหม่นะที่เขาย้ายมันจะมีแผ่นป้ายที่เป็นแบบมือของคนดังของฮ่องกงอ่ะ เมื่อก่อนเนี้ยมันอยู่ที่พื้นนะตอนนี้เขาย้ายมาอยู่ที่ราวเนี่ยตรงราวตรงเนี้ย แปะหมดเลย ไม่เคยมาเหมือนกันเคยมาแต่ตอนเมื่อก่อนนี้ที่มันอยู่ที่พื้น ตอนนี้เขาย้ายขึ้นมาอยู่ที่ราวแล้วไม่รู้ย้ายมาตั้งแต่เมื่อไหร่ นี่เดี๋ยวให้ดูแบบนี้ นี่ เขาย้ายมาไว้ตรงนี้หมดแล้วไม่ต้องมาอยู่ที่พื้นไม่ต้องมีใครมาเหยียบย่ำ มีหลายคนเลยนะไม่รู้จักสักคนเลยนี่ มียาวไปเลย ตลอดทั่วทั้งตรงนี้ไปเลยบริเวณนี้ฝั่งนี้ก็จะมีห้างใหม่นะครับนี่ เหมือนเพิ่งเปิดไม่นานนี้เองอ่ะ ใหญ่มาก ดูทรงแบบคล้ายๆไอคอนสยามเลย กำลังจะกลับไปที่โรงแรมแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเอากระเป๋าแล้วก็เดี๋ยวไปที่สนามบินนะครับ เรานั่งรถเมล์นะครับ สาย 110 นะครับ จากตรงห้างนี้เลย ไปที่โรงแรมนะครับ ต่อเดียวถึงเลย กลับมาถึงโรงแรมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเอากระเป๋าที่เราฝากไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวไปสนามบินนะครับ คนนั้นนะครับ เขาเอากระเป๋าที่ฝากไว้นะครับ ยืนเท่มากเลยครับ อันนี้คือถ้ายืนรอเอากระเป๋านะครับ โห เท่มาก เท่สุดๆเลยอ่ะ ขนาดแค่ยืนเอากระเป๋านั้นเนี่ยยังเท่สุดๆเลย โห ถือคนเดียว3ใบเลยอ่ะ เก่งมากเลยอ่ะ ทำไมเก่งจังเลยอ่ะ
แล้วก็ไปเอากระเป๋าที่เราฝากจากโรงแรมมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสนามบินกันค่ะ แล้วเราก็มารอรถบัสค่ะ ตรงป้ายนี้ค่ะ
เราขึ้นสายอะไรสายเดิมที่เรามาสาย A11 นี่
เราขึ้นสายใช่ A11
มาพอดีเลยจ้าโน่นคันข้างหลัง เราก็ใช้ตั๋วที่เราซื้อตั้งแต่วันแรกนะ อย่าลืมเก็บไว้นะ ต้องใช้ตอนขากลับ มาแล้วมาพอดีเลย A11 ในรถก็จะมีที่เก็บกระเป๋าแบบนี้เลยนะ นี่เยอะมาก 3 ชั้น เขาบอกว่าเวลาเก็บกระเป๋าให้เราวางเป็นแนวตั้งแบบนี้นะ ห้ามวางเป็นแนวนอนนะ มันจะเกะกะคนอื่น
เราก็ถึงสนามบินกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะสำหรับทริปฮ่องกง 2025
เราก็มาตามเก็บที่ที่เรายังไม่เคยไปนะ ทั้งเดินป่าปีนเขาที่ Dragon Back แล้วก็ไปฮ่องกงดิสนีย์แลนด์เรามาฮ่องกงกันหลายรอบแล้ว แต่ว่าเรายังไม่เคยมาฮ่องกงดิสนีย์แลนด์เลยครั้งนี้เราก็มาฮ่องกงดิสนีย์แลนด์แล้ว แล้วก็มาอัปเดตที่ไหว้พระสายมูที่ฮิตที่สุดตอนนี้ แล้วก็ไปตามกินทาร์ตไข่ที่ฮิตที่สุดในตอนนี้เช่นกัน
และทริปหน้าเราจะไปที่ไหนกัน ก็อย่าลืมติดตามพวกเรานะคะ
สำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วก็ฝากกด subscribe ด้านล่างด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ทุกคนครับจะบอกว่า Air Asia ที่ฮ่องกงชั่งกระเป๋า Carry On ด้วยนะ เราไม่ได้ซื้อน้ำหนักโหลดมานะ แต่ว่าได้โชคดีที่เราเกินกันไม่เยอะเขาให้ Carry On ได้ 7 ใช่ไหมเราโดนชั่งไป 7 กว่าๆชั่งรวมทั้งกระเป๋าลากอ่ะแล้วก็กระเป๋า handbag อ่ะก็ชั่งรวมหมดเลยนะ ถ้าใครมาก็จัดการสัมภาระดีๆ อย่าให้เกินเยอะ